นะไม่ยอมอาบ
ข้าวก็ไม่กินหม่ำข้าวไหม หม่ำข้าวไหม กินไหมกินข้าวไหม กินไหมลูก ก็พูดดีๆสิกินข้าวไหม ไม่กินจะจะกินอะไรลูก
มาม่าจะกินหรือเปล่าไม่รู้
กินอะไร เอาต้มมาม่ากินไหม ไม่เอาอีกมาม่ารู้จักไหม แมว รู้ รู้จักมาม่าไหมลูก หืม ไหน โอ้ยโอ้ยอย่าตีอย่าตีเดี๋ยวก็เจ็บมืออีก ตีทำไมอ่ะ ตีก็ตัวเองก็เจ็บมือ กินมาม่าไหมลูก กินข้าวไหม เรียกยายนุดิ อืม รักน้องรักน้องรักน้อง รักน้องรักน้อง